สวัสดีครับอยู่กับผมโชค ดั้มซิ่งครับ ก็ลงงานครับออกคันเดียวครับ เป็นรุ่นหกครับ ครับเป็นงานคลองครับ ขุดลอกเข้าไปครับ ตอนนี้ก็ <coughs> เพิ่งได้ลงครับ ตีป่าตีอะไรเอาต้นไม้ออกครับ ทำใหม่หมดครับ โซ่เปลี่ยนโซ่เปลี่ยน sprocket ครับ เปลี่ยนโซ่สองข้างครับ sprocket carrier ครับ roller ครับ แล้วก็ล้อนำ เปลี่ยนใหม่ยกชุดครับ ช่วงล่างครับ จัดให้ใหม่เลยครับ เพราะว่า ของเก่าก็ เสื่อมสภาพแล้วครับก็ต้องเปลี่ยนของใหม่ครับ เปลี่ยนใหม่หมดครับก็ได้ลงงานเลยครับผม เป็นงานคลองครับ อยู่ไม่ไกลบ้านครับก็ อยู่ทางอำเภอสำโรงทาบครับ เกือบถึงสำโรงทาบครับ งานงานใหม่ ก็ทำปุ้งกีใหม่ครับเปลี่ยนซีลกระบอกครับ ช่างศูนย์จัดให้ครับผม ก็ลอกยาวไปเลยครับยาวไปนู่นครับ งานก็ประมาณเดือนหนึ่งครับ เปลี่ยนใหม่ยกชุดครับหมดเยอะเอาเรื่องเหมือนกันครับ ก็ปีหนึ่งครับเช็คสภาพครั้งหนึ่งครับ ดินก็ขุดง่ายครับ ก็พอจะมีงานทำไปเรื่อยๆครับผม เดี๋ยวก็ได้ซ่อมสิบล้อครับ แล้วก็จะวิ่งหน้าดินครับ เดี๋ยวรอชมเลยครับผม นี่ก็คนคุมงานก็สั่งงานครับ โอ้ไฮดรอลิกกระชอกขึ้นครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะผม สวัสดีครับ